โอเคนะครับ ก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมกับผม HTZ โอเกมเอง วันนี้นะครับจะมาบอกนะทุกๆคนนะครับ เกี่ยวกับช่องทางการติดต่อนะครับ เห็นหลายๆคนถามมาเหลือเกินนะครับ ประมาณว่าพี่ๆ Facebook ชื่ออะไรอ่ะ พี่ๆเล่นไลน์เปล่า พี่ๆขอชื่อของ Steam หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกนะครับว่าดูยังไงนะครับ เพราะว่าผมให้ไปตั้งนานแล้วนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ก็ทุกคนก็พิมพ์ชื่อช่องผมไปก่อนนะ HTZ O Game นะตามนี้เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วจะเจอช่อง YouTube นะ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่พอเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จนะครับ นี่เลยตรงนี้ครับ ตรงคำว่าเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับนะครับ คลิกไปเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลการติดต่อของผมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีเพจ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Steam นะครับ นี่ครับคือการติดต่อทั้งหมดนะที่ผมให้ไว้นะครับ เนี่ยครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ หลายๆคน <laughs> ชอบถามนะว่าพี่ตัวปลอมมั้ยเนี่ย ผมว่าผมให้ไปอย่างชัดเจนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เราไปดูที่ Steam กันก่อนนะครับ นี่ครับ Steam นะครับของผมก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เป็นตัว HTZ นั่นแหละครับ แล้วชื่อก็คือ HT เว้นวรรค Z นะครับ ทุกคนอย่าไปสงสัยนะครับ แล้วก็อย่ามาถามว่าผมตัวปลอมนะ <laughs> เห็นหลายๆคนถามเหลือเกินนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ Steam ของผมนะครับ ถ้าเกิดจะ add ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ต่อมานะครับ ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ อันนี้เลยนะครับ หลักๆจะเป็นเพจนะครับผม เพจ HTZ O Game เนี่ยครับ มันเป็นรูปเมาส์ถั่วเนี่ย อันนี้ครับ เพจของผมนะครับ ทุกคนก็สามารถมากดไลค์ได้ครับ ก็ได้ทราบข่าวสารใหม่ๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปใหม่ครับ กิจกรรมใหม่ครับ อย่างเช่นกิจกรรมร่วมสนุกอะไรมากมายครับ ทั้งกิจกรรมเอาฮา แจกของรางวัล หรือว่าอื่นๆอีกมากมายครับ ก็สามารถมากดกันได้ครับ เนี่ยครับ กดถูกใจกันได้ครับ แฟนเพจนะครับ แฟนเพจ ต่อมานะครับ ก็คือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็เห็นใครหลายๆคนก็ถามนะครับ พี่เล่น Facebook เปล่า ชื่ออะไรครับ แอดผมมาหน่อยนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนนะ ถ้าเกิดทุกคนจะเป็นเพื่อนนะ ก็แอดมาได้นะ แต่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้นะ มาแอดนะครับ มันจะมีพวกที่ชอบแท็กโฆษณา <laughs> เยอะเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดใครจะแอดมาก็กดนะครับ แอดมาแล้วก็แบบว่าแนะนำตัวกันหน่อยนะ ในช่องแชทก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครไม่แอดก็กดติดตามนะครับ ก็ได้ทราบข่าวสารมากมายเหมือนกันนะครับ พอๆกับทางเพจเลยนะครับ เพราะผมก็ลงทีมผมลง2อันเลยนะครับ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะก็ของผมก็มีประมาณ 3 ช่องทางนะครับ ที่ให้ไว้ส่วน LINE หรือว่าอื่นๆนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ไม่รู้จะให้ทำไมนะครับ Garena ผมก็ไม่เล่นนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย